คลิปนี้มาทำความรู้จักกับยางจิติกันค่ะ ยางที่ผลิตมาเพื่อแก้ปัญหาให้คุณอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณได้ใช้ยางรถยนต์ในราคาที่เหมาะสม และเต็มไปด้วยคุณภาพที่ปลอดภัยมั่นใจได้ กับยางจิติเทคโนโลยีของเยอรมัน ยางพรีเมียมที่แชมป์หลายสนามนิยมใช้ เริ่มต้นกันด้วยยางจิติสปอร์ต เอส สอง ตัวนี้เหมาะสำหรับสภาพถนนที่เปียกลื่น มีการทรงตัวและเกาะถนนได้เป็นอย่างดีจึงเหมาะกับผู้ที่ใช้รถทั้งถนนเปียกและถนนแห้ง และใช้ความเร็วสูง ส่วนเรื่องของความเงียบนั้นพอประมาณ แต่เรื่องของการประหยัดน้ำมันนั้นยังไม่ดีที่สุด อยู่ในระดับเกรด B แต่ก็เป็นเรื่องของยางสปอร์ตที่ต้องสิ้นเปลืองเรื่องค่าน้ำมันอยู่แล้ว เพราะสัมผัสถนนค่อนข้างเยอะและซีรีส์ต่ำ มาดูน้องใหม่อย่างจิติคอนโทน พี สิบ ยางที่มีความทนทานต่อความร้อนสูง โดยเฉพาะในฤดูร้อน แต่ได้คะแนนความนุ่มเงียบในระดับสูง เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเงียบ ไม่มีเสียงรบกวนในขณะขับขี่ หรือวิ่งในระยะทางไกลที่ไม่ต้องการเสียงดัง ต้องเน้นตัวนี้เลย จิติคอนโทน พี สิบ ตัวนี้จะมอบความนุ่มเงียบให้กับครอบครัวสำหรับการเดินทางอย่างปลอดภัย เน้นเดินทางไกลและทนความร้อนสูง จุดเด่นของตัวนี้คือขับขี่สบายไม่เมื่อยจนเกินไปแน่นอนเหมาะกับการเดินทางไกลและยังประหยัดน้ำมันในระดับที่ดี มีการสิ้นเปลืองน้อยมาก ความเร็วพอประมาณ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มากไม่น้อย ไม่เสียงดัง ตัวนี้ต้องแนะนำสำหรับรถครอบครัว แล้วคุณจะติดใจในราคาและคุณภาพที่เกินจริง มาถึงยางสปอร์ตใจสปอร์ต อย่างจิติสปอร์ต จี ที อาร์ สาม เหมาะกับสภาพอากาศที่ถนนร้อนถนนแห้ง เข้าโค้งได้ดีและยังเหมาะกับการเปลี่ยนเลนและการเลี้ยวอยู่ใน control ระดับ A ที่นักแข่งใช้ความเร็วสูงต้องการกันอย่างมากๆ ตัวนี้ได้ประมาณ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะกับพื้นผิวที่แห้ง ไม่ชอบน้ำเลยค่ะ ใช้ความเร็วได้สูงสุดและประหยัดน้ำมันในระดับปานกลาง สำหรับเรื่องของเสียงตัวนี้จะสู้ พี สิบ ไม่ได้เลยค่ะ ระดับจะอยู่ปานกลางถึงสูง เพราะแก้มยางค่อนข้างจะมีความบางและเกาะถนนได้ดี และมีความแม่นยำในการบังคับเลี้ยวไม่มีใครเทียบได้เลยละค่ะ ความสามารถเรื่องของเบรกมีมากขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ความเร็วสูงและชอบเปลี่ยนเลนบ่อยๆ แล้วก็มีเหตุฉุกเฉินในยามคับขัน ต้องยางตัวนี้เลยค่ะ ต่อด้วย จี ที Synergy เอช สอง รถบ้านรถครอบครัวที่ต้องการความนุ่มเงียบ และก็มีความปลอดภัยสูง วิ่งได้ระยะทางไกลและก็ประหยัดเชื้อเพลิงอย่างมาก รวมถึงประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ระดับเสียงค่อนข้างจะเงียบสำหรับยางรุ่นนี้แนะนำสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านค่ะ มีราคาถูกและมีคุณภาพที่ดีท่านรับได้อย่างแน่นอน ประหยัดเงินในกระเป๋าอย่างมาก ปิดท้ายกันด้วย จิติ สี่คูณสี่ แอท เจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นยาง โฟร์วิว ระดับประหยัดน้ำมันระดับกลางค่ะ มีดอกยางสวยสะดุดตา มีตัวหนังสือสีขาวและดอกยางสึกช้า ถ้าเน้นมองเรื่องคุ้มค่าตัวนี้แนะนำและก็ตอบโจทย์ลูกค้าสายลุยด้วยค่ะ ข้อสำคัญมีความทนทานต่อสภาพทุกถนน เหมาะสำหรับการขับขี่ที่ค่อนข้างลุยสาย โฟร์วิว สายออฟโรดเนี่ยแนะนำตัวนี้เลย ยางจิตติไม่ได้เป็นเพียงแค่ยางที่มีราคาถูกเมื่อเทียบเท่ากับยางแบรนด์คุณภาพต่างๆนะคะ แต่ยางจิตติเนี่ยยังเป็นยางที่รักษาสิ่งแวดล้อม เป็นยางเบอร์ต้นๆที่สนับสนุนเกี่ยวกับการบริจาค และใส่ใจเรื่องของน้องหมาน้องแมวจรจัด ได้สนับสนุนร่วมกับยางถูก ดอทคอม เสมอมาทุกๆปี อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่ายางที่มีคุณภาพระดับโลก ราคาไม่แพง และไม่เคยแล้งน้ำใจในการดูแลสัตว์ของโครงการต่างๆและทุกการใช้บริการในการเปลี่ยนยาง ท่านได้ร่วมบริจาค ยี่สิบ บาท ทางร้านยางถูก ดอทคอม นำจำนวนเงินและของบริจาคไปร่วมกับองค์กรต่างๆ เพื่อให้คุณลูกค้าได้มีส่วนร่วมกับเรา ทุกคน ทุกคัน ตลอดไป